อุ้ยสวย สองดอกจ้าอ้าวโฮมอยู่สองจ้ะพี่น้อง เมนจ้ะ
อู้ขางามๆอู้
ดอกดอกนี่แม่ปลาหมีไปเห็นได้อจ้ะพี่น้องอุ้ย ขาลายเลือดจ้า หมานจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าวันนี้พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าจ้า
ครับผมกับป้าเก้าแล้วครับพี่น้อง ป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
วันนี้ก็ไปลุ้นไปชมกับเฮาสองคนจ้ะพี่น้องสีโศกสีหมานซ้ำได้จ้ะ เมื่อวานนี้ก็ได้ตาหนึ่งเนาะ
แม่นครับก็เป็นเห็ดกอกับเห็ดผึ่งขาลายครับพี่น้องยังออกช่วงนี้เนาะก็สินำเบิ่งคือเก่าแล้วครับ
จ้ะ แม่น กันลุ้นน้ำกันใจพี่น้องสีโศกสีหมานบ่จ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้าก่อแดงแกงหวานจ้า อีกดอกจ้าผลเดียวกัน ใส่ใส่กุ้งกุจ้า โฮมนี่สองดอกจ้ะ สาวแหล่จ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ อุ้ยสวย ขาลายเลือดจ้า จุ่มหนึ่งจ้ะงามๆจ้า จุ่มหนึ่งจ้าคอแดง สองดอกจ้า สองจุ่มจ้า จุ่มเออๆสวยๆจ้ะ เห็ดนางเอกจ้า ผลฟ้าสีชมพู อ้าวโฮมนี่สองจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เลยเนาะ
เอาเลย
อ้าวหลุนน้ำเผาสองคนเด้อจ้ะ สิมานบ่ อีกดอกจ้า โอ้สวยอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นแวบๆอีกดอกหนึ่งจ้า เกือบเท่ากันกับหมากกอโอ้ยกอแดงแบกขอนจ้า
งามเนาะ
แม่นจ้ะ
รุ่นนี้พอดีครับ อ่ะมีอีกบ่
อ้าวทางนี้สองจ้ะ
ได้ละ
นี่เด้ดอกนึง
โอ้
แบกขอนจ้ะ
เห็น
อ่ะลองลุ่มๆแม่น
นี่บ่ อ้าว
พี่น้องจึงจะได้เห็นขาเพิ่นอยู่จังใด นานสวยๆ อ้าวผลน้ำกันเรื่อยๆจ้ะเก็บมาเลยจ้ะสองดอกนี่
สำปือๆครับพี่น้อง
ว่าแม่นแดงจึ้งครึ่งบ่
ดอกนี้ผมเห็นครับ
นี่
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องเถิดๆนั่น ได้อยู่คำนึง แดงล้างซ้ำจ้ะดอกนี่
แม่นบ่
แม่นจ้า
โอ้ว่าแต่เห็ดกอ
บ่แม่น กอแดงจ้า แดงล้างซ้ำคุณแม่เพิ่นก็สั่งไว้จ้ะพี่น้อง
เขาสุดอนเก็บสุดอกคือเก่าแล้วเนาะ
โอ้ยเก็บตัวดอกแล้วกันเห็น <laughs> ดอกนี่จ้ะพี่น้อง
ไปเรื่อยๆครับ
คุณน่ะ
นี่บ่
แม่น
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
โอ้ สวยๆจ้า เอ้ย เดี๋ยวจังสีจัก โฮมละหาดอกก็โอเคได้เนาะพอประมาณเนาะ
แม่นแล้ว <laughs> เอา
ว่าเอามากี่ของบ่
ไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้องมี
มีแต่ดอกสวยๆเนาะ
ครับผมออกไล่ออกไหนเลยครับ
คิดว่างามละดอกนี้ งามงามอีดี ดอกนึงจ้ะ ดอกใหญ่อยู่ได้นี่เนาะ
มีนครับ
โอ้ยกินอิ่มแล้วนอนเซยเลย ขาลายเลือดจ้า
ดอกหนึ่งบ่
แม่น น่ะสวย บ่บ่บานเพอเวอร์เพเวเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> พอดีงามครับ
โอ้ยขาลายเลือดจ้า ได้การได้การ
คันเมื่อวานนี้สิงามกว่านี้เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเบิ่งห้างผึ่งเพิ่นยังดีอยู่ครับพี่น้อง
จ้ะดีอยู่จ้ะ
นี่บ่แม่นบ่
นี่บ่
ขาบ่มีเลย
ขาบ่เอาขาบ่มี อุ้ยเบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง นี่พี่อีก พี่ก็มีเด้อพี่ข้างในพี่ กกใหม่หาคูบเพิ่นติล่ะ โอ้เอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวใด
ปาด โอ้สูนแห้งโพดขาหักได้อยู่เนาะ โอ้ยห่างเผิงยังดีอยู่จ้ะ นี่ ก็ย้อนสิเห็นเนาะ
แม่นครับ
ดอกดอกนี้แม่ปลาหมีไปเห็นเด้อจ้ะพี่น้อง พูนอันเพิ่นเห็น
โอ้งามเนาะ
จ้ะ
ผมมีขางามครับพี่น้อง งามเบิดดอกตัวนี้
งามเบิดดอก
เอาแม่นอีกบ่นั่น
แม่นแล้วเนาะเอ้า
โอ้
ไอ้ว่าบ่แม่นบ่
บ่ก็เห็นแต่ดอกงามๆแล้วเนาะ
บางทีแล้วบิดไปเลย
ยังใส่ได้อยู่บ่
ได้นั่นดิ
โอเค
หมูใหญ่จ้ะพี่น้อง ถือว่าใหญ่ได้ซ้ำนี่ ก่อแดงจ้า
ต่อจากผึ่งคาลายเนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อต่ออีกแล้วครับ
ครูบุญเฮา
เรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
ผู้บุญครับ
ก่อแดงแกงหวาน
นะมีอีกบ่ มามาตั้งพี่
ครูบุญบ่
ครูบุญคือเก่าเฮาละ
ไปเบิ่งขาลายโฮมมันบ่เกิดเลย โอ้ยคือสวยแท้
บางเทื่อก็แยกกันไปเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับพี่น้อง
อืม สวยแฮะไปเบิ่งขาลายโฮมมันบ่เกิดเลยอ้าย
อู้ขางามๆครับ เอ้าบ่นามือหนาเพิ่นสิเกิดดอก
เนาะ
<laughs>
มันไม่เกิดเวลาก็ต้องเกิด
เอ้า นี่บ่บุญ
โอ้ยดอกนี่
ขาคือสิใหญ่
ดอกนี่บ่ที่ว่า
ห่มนี่เป็น ห่มดอกงาม
เอฟ ซี ว่าอยู่ข้างมือพอปามีเมื่อวานเก็บอยู่นี่
แม่
คือ
อาจจะแม่น
คืออีหลานี่ โอ้ย
อู้
ได้การได้การ
ยังขาวดีอยู่ครับ
แม่นจ้ะ สิแม่นละอ้ายเมื่อวานเขาเก็บอยู่นี่ โอ้ เอฟ ซี ตาดีแฮะ <laughs> มุมเดียวกันมาผิดกันแต่บ้านนี้พี่น้อง
ป้าไว้คือดอกหันเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> ได้ยินแต่เสียงเพิ่นว่าเอ้า
<laughs>
<laughs> ข้างๆกันเนาะ
แม่นจ้ะ
เราก็บ่ได้เคลียร์ได้เปิดหาแห้งครับพี่น้อง
เพิ่นอยู่นี่นี่มองเพิ่นอยู่นี่
เอาแต่ เอาแต่ดอกโพเนาะ
จ้ะ
เอาแต่ดอกแวบๆครับ
มื้ออื่นจะได้เก็บอีกคันบ่เคลียร์ เห็นบ่จ้า
เสียเฮาบ่เคลียร์ก็มีผู้เขามาเคลียร์ครับพี่น้อง
จ้ะเป็นเรื่องปกติ
การหาเห็ดเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็สิหาดอกเหลือครับดอกโพใหม่นี่แหละครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่าแต่ว่าที่สำคัญเขาก่อนได้เปรียบเด้
<laughs> เขาที่หลังก็เก็บซ้ำเขาที่หลังแล้วครับ เขาก่อนก็เก็บซ้ำเขาก่อน
บางนังเทื่อกะบ้านไผบ้านมันเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวมาสองดอกจ้ะ แยกกันไปเนาะ
แม่นครับ
นั่นดอกนี้เห็นน้ำกัน <laughs> โอ้ย งามๆจ้ะพี่น้องอีหยังจะงามแต่ นะ สวยงาม เอาคือเลยแล้ว
บ่มีอีกบ่
บ่เห็น ดอกหนึ่งจ้า โอ้ยผมเคยได้เคยหมานจ้า บุญน่ะ เมื่อวานทำบ่ได้เข้าเนาะ
แม่นครับ ว่ามีพี่น้องเข้ามาเนาะ
แม่นจ้ะ
เราเลยบ่ได้มาเบิ่งครับ พี่น้องก็หาพอกันประจำนี่แหล้วเนาะแม่ป้าหมี
จ้า
เอาลุ้นนำกันครับ
เดี๋ยวจะก่อน
เคยได้หลายได้ มีบ่ สรุปว่าดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียวโทนโทน
มื้อละดอกก็มีครับ เอาลุ้นนำกันหงนาพุ่นแล้วครับพี่น้อง
ขาวดินจ้ะหรือว่าหนาขาวเนาะ
แม่นครับ
ฝนบ่ถือแข็งดีจ้ะ เป็นไม่ต้องโอ้ย ดอกนี้บ่แม่นแล้วจ้ะพี่ โอ้ตอนนี้ก็บ่ได้นี่ กอแดงจ้า ดอกที่สอง นี่ดอกที่สาม แยกกับหลัง นี่จ้าดอกที่สาม
พี่
ดอกที่บ่
ดอกสี่
อืมสวยเนาะ
เอาเลยเข้าไกลบ่ได้ใบไม้หลาย
เดี๋ยวเด้อเอาเลยอยู่ของยานฮัก โอ้ยมีผู้มาเฝ้าเลยอายเอ้ยนี่
แม่นบ่
นี่ดอกข้าง
มาห่มไม้ครับ
เช้าเลยจ้า ดอกยังขาวๆอยู่
มาแล้วผมนี่เพิ่นก็สิออกอยู่จังซี่แหล้วครับพี่น้อง
อ๋อ เรื่อยๆเนาะ
แม่นครับได้เก็บอยู่เลยครับ เมื่อวานได้สองดอกเนาะ
จ้ะ
สองดอกใหญ่ๆงามๆครับเมื่อวาน
อันนี้ก็งาม อยู่งาม
อีดอกหนึ่ง รุ่นเดียวกันเลย ออกไกลกันเนาะ
ๆ
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยแดงจึ้งครึ่ง
มีอีกบ่ล่ะ
บ่บ่เห็น
ได้ทุนเนาะ
เห็นขึ้น รถนี่นี่นี่
โอ้
อยู่กำไรอยู่จัง
กำไรอยู่ครับเมื่อวานได้สอง มื้อนี้สามละ งามอยู่เนาะ
จ้ะ แดงหลังซ้ำจ้ะ
หอดสีใหญ่เลยครับพี่น้องไผ่พี่ไผ่ <laughs> จะอยู่ใส่แน่
เอาเสียสิพาไปละ พี่
งามปลากระตาเลยครับ
อ๋อไปหันกับเสียเดี๋ยวใครสิมาเอา เบิดป่ามีแต่เฮาสองคน
เงียบเนาะมื้อนี้เนาะ
เขตทางนี้
มีอีกบ่
หาเบิ้งหาเบิ้ง
นี่คือคือเห็ดให้หาวเนาะ <laughs> เอาสามดอกครับพี่น้อง ทุกปีคือจังเป็นหมู่เนาะ
แดงหลังสะจ้ะ จ้าบ่ทันเป็นบ่จักปีนี้ขาลายเลือดจ้า
บ่โผล่ตองเลยครับพี่น้อง
อุ้ย เงานี่เงานี่ ปาด พี่อีกดอกนึง นี่ นะ
งามเนาะ
จ้ะ อุ้ยสองจ้ะ โอ้ย <laughs> กอแดงจ้า สามดอกเด้อจ้ะ พี่ เอาแดงหลังซ้ำจ้ะ สีคือใบตองคักจ้ะ ขาลายเลือดจ้าอุ้ยอ้ออ้อ พี่อีกแล้วนะ
กับหน่วยมะกอซ้ำกันเลยเนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
<laughs> แต่ว่าแสบครับ ดอกยังหนุ่มๆมันก็สิแสบทั้งขาทั้งดอกเนาะ
จ้ะ
ถ้าดอกใหญ่ๆบานๆเหมือนกันขาเพิ่นสิเป็นเส้นแน่ครับพี่น้อง
จ้ะดอกแสบด้วยจ้ะ
ดอกยังคือเก่าครับ
ขาลายเลือดจ้า
ได้บ่แม่ตอนนี้ ยังสียังสดๆ
โอ้ได้อยู่ ขาลายเลือดดอกนี่จ้ะพี่น้อง มึงทางนี้บัดนี้ อืมงามแฮงพี่ อีกดอกจ้า ขาลายเลือดจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้หลังแตก
ถือแดด
อีกดอกจ้ะ สวยๆ โหนะ บ่โอ้ได้อยู่ อีกดอกจ้า ขาลายเลือดจ้า อีกดอก
สองแล้ว
ใส่
ให้ถึงสองขาด้วย
ขาเดียว แต่ว่าเพิ่นไปจังไหนบัดนี้โอ
อืม้โอ้ย
ย หูรูอยู่บ้านนี่ ขาลายเลือดจ้า เห็นแต่หัวบ่อ้าย
เห็นแต่หัว
นะ โอ้ย งามเฮงจ้ะ นี่จ้ะ อือ โอ้ไข่อยู่บ่ทันหัก สูงแล้วนี่ เดี๋ยวได้จังมาลอยเกิด
<laughs>
เออพอหมูใหญ่ยังสิเอามีดพอปะมีจ้ะ แดงหลังซ้ำจ้ะ
ผมนี่ดอกงามๆไปใส่เบิดนะ
บ่ทันเกิด
แม่ปะมิ อายุสิไป ดอกเหี่ยวๆจังซั่นนี่มันต้องแนวนี้นี่
ติ๊กๆเนาะ
แม่นครับ
แดงหลังสามจ้ะเอ้ยขา ขาลายเลือดจ้า หลังซ้ำจ้ะ เพิ่งขาลายจ้ะ คือคนเก็บเอง นะ เป็นจุ่มจ้าสวยๆ เห็ดแห้งบ่ได้เด้นี่
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านครับพี่น้องก็ไปเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ ครับผมผลงานของเราก็สิเป็นเห็ดกอกับเห็ดผึ่งขาลายเนาะ
จ้ามื้อนี้ได้ใส่สองตาจ้ะพี่น้องคันใส่ตาเดียวก็พูนแห้งเนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมนะจ้า
ผลงานเฮาครับพี่น้อง
ตานี่สิเป็นเห็ดโคบุญเฮาคือเก่าจ้ะพี่น้องก็สิมีเห็ดกอแดง เห็ดหลังสำเนาะ
แม่นครับ
ขาวดินจ้ะพี่น้องได้เห็ดปวก สี่ดอกจ้ะ มาตานี่ก็ ผึ่งขาลาย ล้วนๆมีผึ่งสีชมพูดอกหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
ผลงานเฮาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้า
ดอกบานหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
หลายเติบครับพี่น้องก็เอาดอกงามๆขึ้นมาให้เบิ่งคือเก่าแล้วครับบ่ว่าเห็ดกอหรือเห็ดผึ่งขาลายก็ เก็บในคลิปนี้แล้วเนาะ
จ้า
เก็บสดๆทุกวันครับ ครับผมความใดความมันก็ถือว่าได้กว่ามื้อวานแน่เนาะมื้อวานได้ใส่ตาหนึ่งครับมื้อนี้ บ่เต็มพอตาหักได้ใส่สองตาครับพี่น้อง
ด้วยเต็มที่จ้ะพี่น้องวันนี้เขาขึ้นเราเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
ผลงานเฮาจ้ะพี่น้องก็ถือว่าหมานจ้ะพี่น้องพิกัดที่มากับปลาบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกแรงแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า